ครับชื่อสุภวิทย์จิตธรรมาครับชื่อเล่นชื่อบอลนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบูมินนะคะ ชื่อจริงชื่ออารยาวิชาสวัสดิ์ค่ะ
You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Watching me come undone.
เราเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันนะครับที่สาขาวิชาสังคมศึกษานะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับรู้จักกันตั้งแต่ปีหนึ่งครับ
รู้จักกันเพราะว่าไปเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันค่ะ คือตอนเรียนมหาลัยเนี่ยเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ สาขาสังคมศึกษา แล้วก็ได้บังเอิญรู้จักกันเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนในห้องอะไรเงี้ยค่ะ ในชั้นเดียวกัน สาขาเดียวกัน
มีเพื่อนมา spoil ไว้ครับว่ามีคนหนึ่งนะครับในสาขานะครับสวยมากผมก็เลยไปเห็นตัวจริงนะครับก็ก็ก็สวยอยู่นะครับก็เลยอยากทำความรู้จักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
ตกใจค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเคยคุยกันในแชท Facebook ก่อน ก่อนที่จะมาเจอตัวจริง แต่ว่ามาถูกเฉลยทีหลังว่าคนที่ทักแชทมาเป็นเพื่อนเขา คือเจอครั้งแรกคือเจอที่ในห้องเรียนค่ะ แล้วเราเป็นเหรัญญิกอะไรอย่างงี้ แล้วเราก็เก็บเงินเพื่อนๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินไปจนถึงสุดห้อง แล้วก็เห็นเขาก็แบบ เอ้า ที่อยู่ใน Facebook นี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือเหตุการณ์ที่เจอกันครั้งแรกค่ะ จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นเขานะ เพราะว่าเขาชอบเรียกเราว่าพี่เหพี่เหชอบทักแชทมา แล้วก็เรียกว่าพี่เหอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเรื่องให้คุย
ผมไม่อยากจะโม้หรอกครับ เขาจีบผมก่อนครับ ผม
เหตุการณ์มันคืออย่างนี้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็คือเรากำลังรีดผ้าอยู่ แล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราคุยกับคนนี้มานานแล้วแหละ แล้วเขาก็เป็นคนที่ที่อยู่ในห้องเราอะไรเงี้ย เราก็รู้จักใช่ไหม เราก็เลยถามว่าอ่าสรุปแล้วเราเป็นอะไรกันอะไรเงี้ย ถ้าไม่ชัดเจนก็ก็จะได้ไปคุยกับคนอื่น
ตอนนั้นผมเล่นเกมอยู่ครับ สตันไปสามวินาทีคิดได้ก็ไปขอเขาเป็นแฟนครับแต่ไม่ใช่วันนั้นนะครับอีกสองวันต่อมาครับ
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นอะทักไปในแชทว่าเออถ้าจะขอให้มาขอกับตัวนะ ห้ามมาพิมพ์ขออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นการบังคับว่าเออจะขอก็ขอนะ ไม่ขอก็ไม่ต้องขอจะได้ไปคุยกับคนอื่น
ผมชอบความเก่งนะครับแล้วก็ความเป็นผู้นำของเขานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมขาดนะครับบางอย่างนะครับดูแล้วนะครับเขานะครับจะเป็นผู้นำในชีวิตในครอบครัวผมได้นะครับ
เขาเนี่ยเป็นคนที่ตรงสเปคเรา แล้วก็เริ่มแรกคือเราอะชอบคนสูง เพราะว่าเราเป็นคนสูง แล้วเขาก็สูงกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบคนเก่ง ชอบคนที่บอกเราได้ ยอมเราแต่ก็บอกเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำ ซึ่งเขาก็มีสิ่งต่างๆตรงนี้ ก็ก็ดีดีทุก moment ค่ะ เพราะว่าคบกันมาเจ็ดปีก็เหมือนเดิมทะเลาะกันบ้าง แต่ว่าถือว่าน้อยกว่าคนอื่นๆที่แบบรู้จัก
เขาเหมือนแม่คนหนึ่งผมครับ เขาดูแลผมเป็นอย่างดีเลยครับ คอยดุคอยว่า คอยเตือน แล้วคอยสอนด้วยครับ
ชมด้วย
แล้วก็ชมด้วย แต่ก็ในฐานะแฟนนะครับ แต่อนาคตก็น่าจะเป็นแม่จริงๆแล้วล่ะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเล่าตอนเล่าตอนที่ขอขอแต่งงานให้ฟังหามาก ตอนนั้นตอนนั้นไปไหนคะ
ตอนนั้นไปพาพ่อไปหาหมอครับ
ค่ะ
แล้วผมก็กลับมาบ้าน
เราเราอยู่บ้านเราอยู่บ้านบอลลูนอ่ะพาพ่อไปหาหมอบูมินอยู่บ้านทีนี้พอบอลลูนอ่ะกลับมาบ้านใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ ก็เดินไปเลยครับ
ก็เลย
ยืดอกเดินเข้าไปในบ้านเลยครับ แล้วก็พูดว่าตัวเขาไม่ได้จะบอก
แล้วเราก็เลยตอบว่าทำไมจะขอแต่งงานเหรอ
ช็อต feel ผมมากเลย
ทำไมตัวรู้
ทำไมตัวรู้อ่ะ ไม่เคยบอกใครเลยอ่ะ
<laughs> จบจบการแต่งงาน
จบจบจบการแต่งงานแค่นี้แหละครับ
แค่นี้ หลายๆคนหวังว่ามันจะโรแมนติกแต่ว่าไม่เรา shot feel ไปแล้วนะคะเขาทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะว่าตอนที่เราอายุ สิบแปด สิบเก้า อะไรเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเราเป็นคนเยอะ เป็นคนแบบ perfectionist อะไรเงี้ยกับไอ้แค่แบบฟิล์มแตกหน่อยเดียวเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยค่ะ เสื้อเลอะหน่อยนึงก็ไม่ได้ แต่ว่าเหมือนเขาเข้ามาสอนเราให้เราใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้น แล้วก็ปกติ เป็นคนปกติ แล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็ตามใจเรา แล้วก็สอนเราอะไรเงี้ยค่ะ หลายๆอย่าง ก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แล้วเราก็พากันมาในทางที่ดีตลอดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ผมคิดว่าเขาเป็นแม่ที่ดีของลูกได้ครับ แล้วก็อนาคตนะครับ เขาสามารถเลี้ยงลูกดูสอนลูกดูแลลูกนะครับ แล้วก็ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ ผมน่าจะฝากอนาคตไว้กับผู้หญิงคนนี้ได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจตลอดเวลาเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็ตัดสินใจถูกจริงครับ แม่คนที่สองครับ ขอขอบคุณนะครับบูมินนะครับที่เข้ามาในชีวิตของผมนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่อาจจะเกเรไปบ้างนะครับกระล่อนไปบ้างนิดนึงนะครับ แต่เขานะครับเหมือนเป็นกรงนะครับ ที่คอยขังผมไว้นะครับ ให้อยู่ตามลู่ทางนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมนะครับเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ ซึ่งอนาคตนะครับก็อยากจะฝากชีวิตไว้กับคู่ชีวิตคนนี้นะครับ
ก็อยากจะขอบคุณที่แบบว่าอยู่เคียงข้างตลอดทุกครั้งที่ไม่ว่าจะเจอเรื่องที่มันง่ายหรือมันยากอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะคอย support ตลอด เป็นอะไรที่ simple simple ตลอด เป็นกราฟที่เป็นเส้นตรงค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่หวานแหววเหมือนกับคู่คนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามั่นคงมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คือยังเหมือนเดิมเสมอต้นเสมอปลายก็ขอบคุณที่เป็นแบบนั้นมาจนถึงวันนี้ค่ะ แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะยังเป็นแบบนั้น ค่ะ
I know that I'm well away from being a perfect guy. I can have a bad temper, make a big fuss and cry. And I know that lately it's been hard. We had a bumpy ride. But if you give me one more chance, I make it effortless. So if you want to come back home, I will be cooking Sunday breakfast all week long. We're gonna go and skate.